สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็ มาพักรถนะครับเนาะก็เขาให้พักรถสักอ่ายี่สิบนาทีนะฮะที่บขสของอ่านครราชสีมานะฮะเนาะก็จะเป็นนี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเนาะ ก็รอรถนะฮะรอพนักงาน ขึ้นรถนะฮะ เอฟ ซี เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับระหว่างทาง มีผู้คนนะฮะเนาะบริ ส่วนมากนะฮะพอมันจะมืดแล้วนะฮะเนาะ อ่า ก็นะครับเนาะกันทลานะครับผมนี่ ไปหนองคายสถานที่ต่างๆนะฮะ ทางเข้านี่ครับคือที่จะไปกินข้าวนะฮะ เอฟ ซี ก็จะเห็นได้กันอยู่ว่าพนักงานตรงนี้นะครับเขารอกินข้าวก่อนนะฮะ ก็รอรถนะครับระหว่างที่รอรถผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ รอยี่สิบนาทีนะฮะเนาะ ยังไม่ถึงนะ เอฟ ซี อ่านะครับอ่า ตรงนี้คือจุดแลกบัตรนะฮะ เอฟ ซี อ่า อันนี้ทางเข้านะครับของอ่าตัวโดยสารนะฮะเนาะ ที่จะพักกินข้าวกินอะไรด้วยนะฮะเนาะ ก็อากาศเย็นนะครับเนาะช่วงภาคอีสานนะฮะ ก็เข้าไปนะครับไม่ให้สูบบุหรี่ด้วยนะฮะเข้าไป อย่าข้างในนะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับผม ก็จะมีบาง ผู้โดยสารบาง ไม่เยอะนะครับผมรอรถอยู่นะฮะเนาะ ก็ต้องใช้เวลานะฮะเนาะ รอรถนะครับผมเนาะ อ่า ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้กันถึง ให้ทุกคนได้ดูอ่าทราบกันว่าผมถึงไหนแล้วตอนนี้นะฮะเนาะก็ถึงบขสโคราชนะครับวะ อ่าจุดที่พักรถนะครับยี่สิบนาทีนะ เอฟ ซี อ่าแล้วก็จะครบยี่สิบนาทีแล้วก็ออกเดินทางต่อนะฮะ อ่าอากาศตอนนี้ก็เย็นนะครับผมเย็นนะฮะเนาะ ก็รออ่าผู้โดยสารด้วยนะครับประมาณสัก อ่ายี่สิบคนนะฮะเนาะเพื่อที่จะเดินทางต่อนะฮะ เอฟ ซี อ่านี่ครับผมเนาะ นี่นะฮะเนาะเข้าไปไม่ได้นะครับเขาเปิดเสียงเพลงนะฮะตรงจุดนี้ก็จะมีอ่าตู้ ตู้นะครับหยอดเหรียญนะฮะเนาะ อันนี้อะไรนะ ป้องกันไวรัสนะครับผ้าอนามัยนะฮะ เอฟ ซี เครื่องชั่งน้ำหนักนะฮะเนาะ ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์นี่ต่างๆนะ อันนี้เสียนะฮะเนาะนี่ ถ้าใครอยากอ่า เสี่ยงเซียมซีนะครับได้นะฮะ เอฟ ซี อ่า สับบริการดี นี่นะครับเนาะ ก็รอนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืม รถก็ค่อยๆทยอยออกไปนะฮะ เอฟ ซี เรารอ ผู้โดยสารนะครับผมตอนนี้รอผู้โดยสารนะฮะเนาะ อ่า อืมครับผมก็รอเยอะนะฮะ อืมครับก็ ประกาศนะฮะ เอฟ ซี
ที่มีความประสงค์จะเดินทางไป บุรีรัมย์กระสังสุรินทร์ ศรีขอรภูมิสำโรงทาบห้วยทับทัน
นะฮะ
อุทุมพรศรีสะเกษกันทรารมย์อุบลพิบูลชัยสิรินธรราช
ก็พนักงานก็มา
โตรัฐพิบูลทัวร์ รับผิดชอบ
อ่าอะไรนะฮะเปิดไฟแล้วก็ต่างๆด้วยนะฮะเนาะ เอฟ ซี
บุรีรัมย์กระสังสุรินทร์ ศรีขอรภูมิสำโรงทาบห้วยทับทัน
อืมนะฮะเนาะ รถก็มาจอดแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่านี่นะผมก็จะ ดูเรื่อยๆนะฮะรอจนกว่าผู้โดยสารจะมาขึ้นรถ พร้อมทุกคนนะฮะ เอฟ ซี ผมอ่า เดินทางโดยรถกรุงเทพอุบลนะครับผมเนาะ ต้องขอโทษด้วย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเดินทางมาทำธุระนี่นะฮะเนาะที่ปทุมธานีนะฮะเนาะบอยไม่ได้บอก เอฟ ซี ว่าไม่ได้กลับบ้านนะ เอฟ ซี อ่า มาเคลียร์เอกสารต่างๆนะครับที่ลืมไว้นะครับเนาะผมมาเคลียร์เอกสารนะครับผมที่ลืมไว้ จนกระทั่งอ่า อะไรนะ อ่าวุฒิมวุฒิมทะเบียนบ้านต่างๆเอกสารต่างๆนะครับ อ่าเป็นของจำเป็นแล้วก็ จำเป็นด้วยเยอะแยะเลยนะผมต้องกลับไปเอานะฮะเพื่อที่จะเก็บมาไว้นะครับถ้าผมทิ้งไปเดี๋ยว ยุ่งอีกนะฮะนะผมก็ต้องกลับไปเอาเอกสารต่างๆนะฮะ เอฟ ซี ที่ต้องใช้ ไม่ไม่ว่าจะเป็นวุฒิ วุฒิอ่า วุฒิอ่าการศึกษา เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านต่างๆนะครับผมลืมไว้นะฮะเพิ่นดันคิดว่าลืมนะฮะก็เลยต้องกลับไปเอานะครับปล่อยอย่างนั้นมันไม่ดีนะฮะเนาะ ก็ อยู่สองวันนะครับผมเนาะเหตุผลนี้นะคือผมไม่ได้บอก เอฟ ซี ไปเพราะว่า ก็สำคัญมากนะครับเอกสารพวกนี้เราต้องเอาไปด้วยทุกครั้งติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะฮะเนาะ อ่านี่ครับผม ก็รอผู้โดยสารนะครับ อ่าประมาณสิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนนะฮะแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับเนาะ อืมก็มีบางส่วนที่รอรถนะครับโดยสารนะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับเดินอ่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้นะครับกรุงเทพอุบลราชธานีนะฮะก็ไปถึงประมาณสักอ่าสี่ทุ่มกว่าๆนะครับผม สี่ทุ่มกว่าๆถึงจะถึงอ่า ปทุมธานีอ่านครนวนครนะครับเนาะก็อาจจะใช้เวลาบ้างนะ เอฟ ซี อืม ครับผมเนาะ ก็ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นรถมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่า อ่าครับรอนิดนึงนะฮะเนาะ อ่าก็ออกผมนั่งออกมายืดเส้นยืดสายนะ เอฟ ซี เพราะว่ายืนนั่งนานนะครับผมก็ เมื่อยนะฮะต้องออกมาพักผ่อนนะครับแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะเนาะผู้โดยสารก็รอ กันอยู่เต็มเลยนะฮะเนาะนี่นะฮะ ตอนนี้ถึงอ่า โคราชนะครับเนาะบขสโคราชนะฮะเนาะอ่า นี่นะฮะเนาะ ก็รอผู้โดยสารขึ้นรถ เพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทาง อ่าต่อไปนะฮะเนาะอ่า ก็ให้นี่คือมาอัปเดตนะครับอ่า ว่าถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้นะครับต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับที่ไม่ได้บอกว่าอ่าไปปทุมธานีนะฮะ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะเนาะมาที่ปทุมธานีนะครับ มา เอาไปกลับไปเอาเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่าผมย้ำรอบสองนะฮะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านวุฒิวุฒิการศึกษาอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะครับพอดีนึกขึ้นได้ว่าต้องกลับไปเอานะฮะ มาตอนอ่า อ่าอันนี้นะครับผมฝากไว้กับ อ่าพี่พี่พี่ที่ ทำงานเก่านะฮะเนาะ ด้วยนะครับที่ทำงานเก่าเลยต้องกลับไปเอานะฮะเนาะ ก็เราไปรอที่รถเลยนะฮะ เอฟ ซี อ่าเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ก็ขึ้นไปในรถเลยนะ เอฟ ซี อ่า ครับผม ก็ขึ้นรถนะฮะเนาะ อ่าก็ขึ้นรถแล้วนะ เอฟ ซี เรารอขึ้นรถแล้วครับผมอืมนะฮะ อ่า นี่ครับผมเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแมงทับภู ชาแนล ด้วยนะฮะเนาะขอบคุณครับ